มีคนมากับเราไหม
ไม่เห็นนะ
รอบที่แล้วก็บอกว่าไม่มีนะ
รอบที่แล้วไม่เห็นนะ
แล้วแม่งก็มายังไงไม่รู้
ผมไม่เห็นนะไอตัวนั้นนะรอบที่แล้ว <laughs> มาเห็นตอนนี้ได้ยินเสียงอะ
อืม แล้วมาเต็มตี้ด้วยเฮีย
<laughs> น่าจะจอดรถอีกฝั่ง
โอ้โหขอบวง
ขอบคุณเลยแหละ
โอ้วงไกล กูไปฝั่งทางซ้ายทางนี้แล้วกัน
แล้วผมล่ะ ไปทางขวาแล้วกัน
เราดูเพื่อนเราไปทางไหน
เพื่อนไทยอยู่ตรงกลางนี่แหละ ได้ อ้าวหายไปเบอร์หนึ่งไอ้เบอร์ฟ้าไม่ได้มากับเรา มาแต่ไอ้เบอร์เขียว
เป็นการจับคู่ที่อุบาทมาก
นั่นคือ
M24 กับ M249
<laughs> ตระกูลเอ็มเหมือนกันไม่เป็นไรหรอก คิดซะว่าโรงงานเดียวกัน ชอบ
เดี๋ยวเฮียอะไรมา
เรียกคนในเครื่องแบบว่าจ่า ติดมาจากหนังเรื่องอะไรนะกองพันคึกครื้นอะไรนะไอ้ทอทหารคึกคักอะไรนะ
เออนั่นแหละ
ที่มันชอบเรียกโดจาโคตรชอบเลยสำเนียงนะ
โอ้โห
จำได้เลยโดโดพ่อมึง ผมฮากากเลย อย่างน้อยก็เป็นหนังที่รู้สึกว่าฮานะดู หลายรอบก็ยังฮาอยู่ ดูแล้วไม่ค่อยเบื่อเท่าไหร่มุกมันก็เอามาเล่นได้เยอะอยู่ ลายรถมันดูดีนะ
ใช่
เป็นลายที่ ไม่เคยเห็นใครกล้าทำในชีวิตจริงสักเท่าไหร่
ไม่วะ
พี่ดูลายปลาทองมา3มิติเลยนะ
เออ
พี่ทำไงอะ3 มิติบนหลังคาแต่พี่ไม่โป๊สีขึ้นมาพี่ก็ต้องตีโป่งขึ้นมา
หลายแพลตฟอร์ม <laughs>
นอกจากว่าเอาแผ่นอะไรอะไอ้ พลาสติก หนาๆที่หล่อแบบเข้ารูปมาแล้วมาแปะเอาไว้อะ อันนี้จะเข้าไปให้รถดับเหรอ
หายยัง
นั่นนะ
เรียบร้อย
พอดีเลย <laughs> ดับได้พอดีว่ะ เอาไงลูกพี่ มาร์คสี่นะลูกพี่นะ
พี่ยังไงก็ต้องเข้าวง
มาร์คสี่นะลูกพี่นะสแพนนะ
อีทอะแผน
สแพนสแพน
สแพน
ข้างหน้านะสแพนนะสแพน
โอ้โห
เอา ดึงอะไร เอ้ย แล้วเพื่อนอะเพื่อนน็อกอยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่
ไม่รู้
ฝั่งโน้นผมยิงน็อกไปตัวหนึ่งแต่ว่ามันน่าจะดึงกันเสร็จแล้วข้ามน้ำไปฝั่งโน้น
ฮะ
ข้ามน้ำไปฝั่งโน้นใช่
ทำน้ำไป นั่นน่ะตายแล้ว
มีสองคนนะ
ตายแล้วกูยิงใต้สะพานตายตัวหนึ่ง
ฝั่งโน้นอะนะ อ๋อโอเคกล่องบนหนึ่งกล่อง
เพื่อน
เอารถต่อใช่ไหม
เพื่อนเอ้ยเพื่อน
เรามาแวะทำอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย <laughs> อ๋อ พี่ยิงอีกตัวหนึ่งผมยิงด็อกตัวโอเคแล้วคนขับไปก่อนเลยนะ
<laughs>
ดีนะไอ้ฟ้า
เบอร์สาม
มันมาทันอ่ะมันมาช่วย
เออ
cover ข้างบนให้อ่ะไม่งั้นเราแย่แน่เลย
ใช่
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนจาก
มันรออยู่แล้วอ่ะ
เปลี่ยน
หรือว่ามันจะลุมไฟฟ้าอยู่ไม่รู้
ไม่แน่
กำลังแบบเบี่ยงเบี่ยงลุมไฟฟ้าอยู่
แล้วเรามาพอดีหรือมันจะข้ามสะพานเราจะหารถเข้าวงแหละผมว่า เราจะวิ่งเข้าวงอยู่
อืม
จังหวะแจ็คพอตพอดี
ไปฟ้ายังไงก็ต้องไปอ่ะ
ยังไงต้องเข้า บินไปเลยฟ้า มีคนก็ต้องเคลียร์ไหลกันมา แต่ละคนพอมาถึงบ้านปุ๊บกดถอยหลังสตาร์ทเครื่อง <laughs> ขอไปดูบ้านเล็กหน่อยดิ
ไปอีกแล้ว
นี่บ้านข้างหน้านี่
ก็เนี่ยแบบเนี้ยรอบที่แล้วมึงก็แบบเนี้ย
<laughs> เห็นมันปิดประตูเงียบดีจุดที่ผมมาไม่ค่อยมีใครหรอกตอนผมมาแต่ว่ามาสักพักแล้วชอบมีคนมาหาทุกทีเลยไม่รู้ทำไม แล้วเคี้ยจริงด้วยแม่งมีรถมา แล้วมันไหลมาจอดเงียบๆ <laughs> ทำไมอะอะไรอะไรมันต้องมาซวยอยู่ตรงนี้ตลอดเลยพี่มาร์คส้มนะ
อ่า
นั่นแหละมีรถไหล
แต่ยังไม่เห็นตัว
แต่มีรถไหลมาจอดตรงมาร์คส้มพอดีเลย ผมวิ่งออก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  แล้วมันไหลมันโอ้โหไหลมาจอดตรงนั้นเลยอ่ะ ดีนะได้ยินเสียง
อยู่ไหนอ่ะ
นี่ buggy ที่อยู่เลยเนี่ย buggy ที่มันไหลมา หรือว่าคนน็อกวะแล้ว buggy ไหลมาเฮ้ยเดี๋ยว
นั่นนะจุบจับจุบจับอยู่ตรงไหนนะ
สไนจากข้างหลังเหรอ
ใช่
อ๋อเจอแล้ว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 170 170วิ่งลงเนินมาแล้ว
มีอีกไหม
น็อกทั้งคู่นะน็อกก่อนตายทั้งคู่
นั่นน่ะ
ไอตัวล่างอะซ้ำยังไม่ตายใช่ไหมตัวล่าง
ตัวล่างเพื่อนซ้ำตายแล้ว
นี่ไงยังไม่ตาย ซ้ำตายละไอตัวที่ตายตัวบน น็อกอีกตัวน็อกอีกตัว ตาย เหลือคนเดียวละ เหลือคนเดียวละ3ตัวละตายไปข้างบน ไอ้คนเดียวนั้นอยู่ไหน เสียงมันอยู่ 170นี่แหละ
อื้อหือ เออ อยู่หลังเนินนี่แหละ
เสียง ใช่เสียง170เลยอ่ะ
ยิงกับบ้านตรงข้ามตรงนู้น
หน้านามีควันขึ้นมาทาง170เป๊ะๆเลย
นั่นน่ะเห็นละเห็นตัวละ
อ๋อเห็นแล้วแล้ว โดน1 เม็ด เฮ้ย
เรียบร้อย
ได้ช่วยเหลือเฉยเลยเอาไงดีไปเลยไหมเราต้องไปชิดเขาอ่ะพี่ อ้อมหลังเขาเหรอความคิดดีไหมเนี่ย
จะลองดูเฉย
อ้อมได้ไหม
จะลองมาดูเฉยๆ อ้อมได้แต่ไม่เอาไม่ไป
ไม่ทันละไม่ทันละ ข้างหน้าดีกว่า โดนไม่น็อก
มึงคงไม่บ้าอ้อมมาหรอกมั้ง
เฮ้ยไม่โดน มาเขียวอยู่ล่างเนินนะล่างเนินเอ็นนะออกซ้ายของมาเขียวอะ แถวล่างเนินอะมาส้มล่างเนินอะ
อืม
น่าเอารถละ มีรถไฟฟ้า มีคนขยับรถไฟฟ้าวงอยู่กับเรา โอ้ขึ้นละขึ้นละขึ้นละกิวลี่ขึ้นละเอื้อน็อก โดนกิวลี่ว่ะ แลกคนละนัดแล้วนะยังอุตส่าห์น็อกได้อีกมันมีของอยู่ในเดียว ขึ้นไปแล้วนะขึ้นไปแล้วกิวลี่ขึ้นไปแล้ว
นั่นไง
ระเบิดไป1ลูก
<laughs>
ใครอยู่ในควันนะ เอาไม่รู้ใครอยู่ในควันเอา BZ ไปก่อน เหลือ2คนเหรอ <laughs> บ้านเราต้องโผล่มา
ใช่
เราก็ควรใจเย็นรอเลย นั่นไง อยู่หลุมหน้าผมเนี่ย โอ้ยอยู่กันเต็มเลย2ตัว <laughs> เอ้ยมันออกมามันจะมาเล่นมันจะมาเล่นผม
<laughs>
โอเคดึงเพื่อนได้ <laughs> ดึงเพื่อนได้เจอ160นัดไม่ยกเข้าไป โอ้โห กระสุนเหลือกินเหลือใช้